จากคลุมถุงชนสู่รักแท้ มูเกซ นิต้า อัมบานี คู่รักมหาเศรษฐี ตระกูลที่ร่ำรวยที่สุดในอินเดีย หากคิดที่จะแต่งงานกับใครสักคนนั้น แน่นอนว่าต้องเกิดจากความรัก การศึกษาดูใจ จนมั่นใจถึงตกลงปลงใจที่จะใช้ชีวิตคู่อยู่ร่วมกัน แต่สำหรับที่ประเทศอินเดียนั้น ดูเหมือนว่าการแต่งงานที่เกิดจากความรัก การเลือกคู่ครองด้วยตนเองนั้นมีอยู่จริงก็ตาม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับความเหมาะสมของฐานะทางบ้านของทั้งสองฝ่าย การศึกษา และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ เรื่องของวรรณะ การแต่งงานไม่ได้ขึ้นอยู่กับความพอใจของหนุ่มสาว แต่ครอบครัวต้องพึงพอใจด้วย เช่นเดียวกับมูเกซและนิต้า อัมบานี สองสามีภรรยาผู้ทรงอิทธิพล และยังเป็นครอบครัวที่ร่ำรวยที่สุดในอินเดีย ซึ่งทั้งคู่เองก็ไม่ได้รู้จัก ไม่เคยพบกันมาก่อน แต่เกิดจากความพึงพอใจของทิรุตบาย อัมบานี พ่อผู้ล่วงลับของมูเกซที่ได้รับบทเป็นพ่อสื่ออย่างไม่เป็นทางการ จากการมองไปที่นิต้าเพียงครั้งเดียว ทำให้เขาได้พบว่านี่แหละว่าที่ภรรยาในอนาคตของลูกชาย และนี่คือเส้นทางความรักของคู่มหาเศรษฐีที่รวยที่สุดในอินเดีย นิต้าเรียกได้ว่าเป็นนักเต้นภารตนาฏยัม เธอถูกฝึกฝนมาเป็นอย่างดีเยี่ยม ลีลาและลวดลายของนิต้านั้นทำให้นิรุตบายเกิดความประทับใจและหลงใหลจากการที่ได้ชมการแสดงของเธอ จนอยากได้มาเป็นลูกสะใภ้ เมื่อถูกตาต้องใจ นิรุตบายจึงได้ค้นหาเบอร์โทรศัพท์ของนิต้าและได้โทรไปที่บ้านของเธอ ครั้งแรกที่เขาแนะนำตัวว่าคือใคร ปรากฏว่านิต้าไม่เชื่อ คิดว่าเขาโทรมาล้อเล่น โทรมาแกล้ง จึงได้วางหูโทรศัพท์ใส่เขา อย่างไรก็ตาม พ่อสามีคนนี้ไม่ลดละความพยายาม เขาได้โทรเข้าบ้านนิต้าอีกครั้ง ซึ่งครั้งนี้เธอแกล้งพูดว่า ฉันคือเอลิซาเบธ เทเลอร์ นักแสดงชื่อดังชาวอเมริกัน และได้วางหูใส่เขา แต่ถึงอย่างนั้นก็ตาม นิรุตบายก็ยังโทรหาเธอเป็นรอบที่สาม ซึ่งครั้งนี้พ่อของนิต้าเป็นคนรับ และยืนยันว่าเขาคือนิรุตบายจริงๆ จากนั้นนิรุตบายก็ได้เชิญนิต้าไปที่ออฟฟิศ และถามว่าเธอต้องการพบกับมูเกซลูกชายคนโตของเขาหรือไม่ การสนทนาของว่าที่ลูกสะใภ้และพ่อสามีในครั้งนั้นทำให้นิต้าและมูเกซได้พบกัน นิต้าเกิดในครอบครัวชนชั้นกลางในอินเดีย เธอมีชีวิตแบบหญิงสาวธรรมดาทั่วไป การพบกันครั้งแรกของนิต้าและมูเกซนั้น เธอปฏิเสธที่จะขึ้นรถเบนซ์ที่มารับหน้าบ้าน แต่เลือกที่จะขึ้นรถสาธารณะแทน แน่นอนว่ามูเกซไม่มีทางเลือก สุดท้ายทั้งคู่จึงใช้บริการรถเมล์สองชั้น ซึ่งขณะที่รถกำลังแล่นไปรอบๆเมืองมุมไบนั้น มูเกซก็ได้แนะนำร้านอาหารริมทาง ซึ่งเป็นร้านที่เขาโปรดปรานอีกด้วย ด้วยเหตุนี้จึงทำให้นิต้ามองเห็นว่าเขามีอะไรบางอย่างมากกว่าคนที่ร่ำรวยที่เป็นข่าวพาดหัวในหน้าหนังสือพิมพ์ หลังจากที่ทั้งคู่ได้เจอกันไม่กี่ครั้ง มูเกตก็ตัดสินใจว่าจะแต่งงานกับนิต้าให้ได้ เขาขอเธอแต่งงานขณะที่ขับรถอยู่ในมุมไบ ท่ามกลางการจราจรที่คับคั่ง คนวุ่นวาย มูเกตหยุดรถ และยืนยันว่าจะไม่สตาร์ทรถจนกว่าเขาจะได้รับคำว่าใช่จากนิต้า ซึ่งทั้งคู่ก็ได้แต่งงานกันในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด หลังจากแต่งงานกันชีวิตครอบครัวของทั้งคู่ก็ได้ดำเนินไปอย่างยอดเยี่ยม เป็นคู่ที่สมบูรณ์แบบที่สุดในอินเดีย นิต้าและมูเกตมีทายาททั้งหมด สาม คนคือ สองฝาแฝดไอชาและอากาศ อัมบานี และมีลูกชายคนสุดท้อง อนันต์ อัมบานี ตระกูลของอัมบานีจัดว่าเป็นครอบครัวที่ร่ำรวยที่สุดในอินเดียและเอเชีย อีกทั้งยังเป็นเจ้าของบริษัท Reliance Industries Limited ผู้ครอบคลุมกิจการแทบจะครอบจักรวาลอินเดีย ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจน้ำมัน ก๊าซ ปิโตรเลียมเคมี และธุรกิจโรงกลั่นน้ำมัน รวมถึงธุรกิจก่อสร้าง การสื่อสารโทรคมนาคม บริษัทบริหารสินทรัพย์ สื่อบันเทิง และโรงงานผลิตกระแสไฟฟ้า ทรัพย์สินของครอบครัวอัมบานี รวมแล้วมีมากกว่า สี่สิบสี่จุดแปด พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งบ้านที่พวกเขาอาศัยอยู่นั้นยังเป็นตึกสูงระดับฟ้าท่ามกลางเมืองมุมไบ ซึ่งมีมูลค่ามากกว่า หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ หรือ สามสิบสองจุดสี่ พันล้านบาท จัดว่าแพงเป็นอันดับสองของโลก รองจากพระราชวังบักกิงแฮมเลยล่ะค่ะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะ